สวัสดีจ้าข้าวจีมาแล้วจ้า <laughs> หลังจากที่ปล่อยเด็กๆออกไปทำธุระส่วนตัวก่อนนอนอีกรอบสุดท้ายไป เปิดเข้าไปเลยครับ เก่งมาก ไป ทีนี้ก็จะนอนแล้วนะทีเนี้ย ได้เวลานอนแล้วนะทีเนี้ย เหนื่อยขนาดนั้นเลยไง ฮะ กินเยอะเดี๋ยวก็ฉี่กลางดึกนะปวดฉี่กลางดึกนะ ไปนอนได้แล้ว ถึงเวลานอนแล้วครับ นี้ก็จะเอาข้าวไว้ให้ หิวเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นมากิน เหนื่อยไหม เฮ้ยมันเหนื่อยจริงๆเลยเว้ย เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เหนื่อยมากมาย เหนื่อยเลย เหนื่อยอีหลีเลย เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก ไปทำอะไรข้างนอกมา ฮะ จีจี หันหน้ามา พี่แผนเหนื่อยไหม ดูเตียงหักนั่นน่ะ ยังไม่ได้ ให้คนซ่อมให้เลยซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้ พี่จีทำเตียงหัก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่จีก็จะหลับแล้วทีเนี้ย มาส่งพี่จีเข้านอนกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวพี่จีก็จะนอนแล้ว จี จีจี เราจะมาพาเด็กๆนอนแล้วนะคะป้าพี่หมู พี่แผนครับ พี่แผนครับไปนอนเตียงพี่แผนเร็ว นอนเตียงนะโอเค เก่งมาก เอาไปพี่หมูเข้าไป พี่จีนอนแล้ว เราจะนอนกันแล้วนะครับ ได้เวลานอนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม พี่แผน พี่หมู เดี๋ยวป้าห่มผ้าให้ อืม ห่มผ้าให้พี่หมู เตรียมนอนพี่จีพี่แผนเตรียมนอนแล้วนะ นอนแล้วนะคะบ๊ายบาย Good night.